สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อวานนี้พ้อกันอยู่ วันก่อนพ้อกันอยู่สารคามครับ มื้อนี้ก็เลยกลับมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำครับผม ข้าวนาปรังอยู่บ้านครับผม เบิ่งครับ สิเบิ่งข้าว นี่แหละครับ ข้าวนาปรัง โอ้ แดดเริ่มฮ้อนแล้วครับ ออกจากสารคามมาครับ มาเบิ่งข้าวกำลังถอกครับ โอ้ ฮวงใหญ่ตัวนี้ กำลังถอกครับ แต่ซุมนี้คือคันได้ถอกว่าซุมนี้แหม กำลังสิตั้งท้อง กำลังสิถอกซุมนี้ ถอกพร้อมกันตัวนี้ โอ้ น้ำล้นคันแทตัวนี้ น้ำเพิ่นล้นมา โอ้ บ่ได้เตรียมพร้อมมาเลย รองเท้าบูทก็บ่ได้มานำ ครับผม นี่แหละครับ เฮ็ดข้าวนาปรังไว้ อยู่กาฬสินธุ์ครับ ข้าวนาปรัง พอได้จักเล็กจักน้อยบ่ สิได้เกี่ยวก่อนสงกรานต์บ่ คือจั่งใด ข้าวเพิ่นคือคันได้ถอกวะ ข้าวผมคือถอกไวแท้ นี่นะครับ อันนี้ข้าวเพิ่นครับ อันนี้ข้าวผม ถอกคันได้โคบอยู่ โคบก็คือถอกคันได้เบิดอยู่จั่งซี้นะ ครับ กำลังถอกครับผม เฮ็ดไว้อยู่นี่ 10 ไร่ 11 12 ไร่แล้วครับ 10 ประมาณนี้แหละครับ นะครับ โอ้ น้ำหลายคัก ฮ้อน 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 อากาศมันฮ้อนครับ แต่ว่าบรรยากาศมันก็เขียวชอุ่มดีอยู่ อยู่กาฬสินธุ์ บรรยากาศดีๆ ครับ หนีโรคครับ หนีโรค หนีโรคระบาด หนีเชื้อไวรัส มาอยู่นาอยู่ไฮ่ครับ อากาศบริสุทธิ์ อากาศธรรมชาติครับ ปลอดโรคระบาด โอ้ บ่มีเวลามา หญ้าคันแทมาหกแท้ ว้าด มีคนมาเกี่ยวให้งัวแน่นอน ว้าด หญ้าคันแทมาหกแท้ มาตัดสองเทื่อแล้ว ตัดแล้วก็ป่งคือเก่า โอ้ น้ำล้นออกเลยตัวนี้ น้ำหลายครับพุ้น น้ำคลอง เปิดเอาอยู่นาเลยครับ น้ำคลอง บ่ได้สูบบ่ได้หยัง พุ้น หลายครับ น้ำ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่ากาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม ปลากุมบ่อนคือแขแกงหางเพิ่นว่า โอ้ อันนี้ก็ถอกหลายแล้ว มันกลมหมดแล้วล่ะนี่ ถอกอยู่ดอก บ่เกิน 3-4 มื้อก็ถอกเบิดดอก กลมเบิดแล้ว ทั้งหัวนาถอกแล้ว ไฮ่ลุ่มถอกเบิดแล้วพุ้น แต่ไฮ่นี่ก็ถอกแล้ว หลายแล้ว ครับ พี่พาน้องย่างเบิ่งหัวนามันก็น่าเป็นจั่งใด ไปครับ ตามมันไปครับ ตามมันไป ไปเบิ่งกันนะ มันเป็นจั่งใด นี่ครับ ทั้งสองไฮ่นี่ก็แม่นครับ โอ้ หญ้ามันฮกแท้ ไปอยู่แต่สารคามครับ อยู่กาฬสินธุ์บ่ได้อยู่ ได้บ่ได้ตัดหญ้า ถิ่มทางพุ้นก็ถิ่มบ่ได้ มันของเจ้าของหลายอยู่พุ้น โอ้ มาเกี่ยวไปงัวแหน่ ผู้ใดมีงัวแหม นี่ครับ ถอกแล้วครับ ถอกแล้ว ซุมนี้ก็ถอกคือกัน ซุมนี้ บ่เกินมื้ออื่นก็สิถอก มื้ออื่นมื้อฮือ สอดแล้ว แต่อันนี้ก็ถอกหลายแล้วนี่ โอ้ มาฮ้อนแท้ นั่งเซาฮ่มไม้กันนะ โอ้ น้ำเต็มไฮ่เต็มนาตัวนี้ ฮ่มไม้เป็นตาเย็นเนาะพี่น้อง โอ้ เย็นอีหลี ฮ่มไม้ เฮ้ย คุณครับ ถอกกำลังสอดครับ บ่เกินอีก 2-3 มื้อก็โคบดอกนี่ บ่เข้าฮ่มดอก มันสิฮ้อน ย่างไปเบิ่งต่อเลย โอ้ ผู้ใดมีงัวมาเกี่ยวหญ้างัวเนี่ย โอ้ ตลอดนี่ถอกคักแล้วครับ ถอกหลายแล้ว คุณนะครับ น้ำ รอนี่ถอกหลายแล้วตัวนี้ไหม โขบแล้วรอนี่ฟังเทิง ผักบุ้งปลอดสารครับ อยากอยู่ไฮ่อยู่นา อากาศบริสุทธิ์อากาศธรรมชาติครับผม ผิดอย่างเดียวฮ้อน นะครับ ถอกหลายแล้วถอกหลายแล้ว ง่วงกองไปแล้วนี่ ฮ้อนครับพี่น้อง อากาศฮ้อนครับเหงื่อซัดเต็มเลยนี่ มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับ ผ่านมาทางนี้มาเอาของก็เลยแวะมาเบิ่งนาก่อน เอาของไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นเพิ่งมาติดอยู่นี่พร้อม แถวกาฬสินธุ์ครับ โอ้ ฮ้อนครับเหงื่อซัดเหงื่อส่ายอยู่นี่ อากาศดีๆครับผม แต่ฮ้อนจักหน่อยแต่ก็บ่ฮ้อนจัดดอก มันฮ้อนอยู่จริงครับแต่ว่าบรรยากาศมัน เป็นสีเขียว ต่อไปอนาคต สารคามหม้องที่ผมอยู่มันต้องเป็นสีเขียวจั่งซี้ล่ะ นี่เป็นตาอยู่ ตอนนี้แห้งแล้งหลายครับสารคาม อนาคตอีกบ่โดนครับเขียวแท้ นะครับนี่แหละครับนา คาดว่า บ่ก่อนสงกรานต์ก็หลังสงกรานต์นี่ล่ะ แล้วก็ได้เกี่ยวแล้ว ข้าวนาปรังนะครับบ่แม่นข้าวนาปี นี่ครับนาปรัง ที่เพิ่นว่าบ่เฮ็ดไปแต่ได้เป็นเม็ดเป็นหน่วยบ่ มันก็เป็นอยู่เดะล่ะครับ ว่าสิเห็นเป็นบักพร้าวน้ำหอมมันก็คือบ่เป็นให้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้ พาตามติดชีวิต แต่ละมื้อ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปสารคามครับบัดนี้ ว่าสิได้เอาของ กลับไปสารคามนำ อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ พอสั่งของไว้ก็สิได้ไปเอากลับไปติดให้เพิ่นครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ พี่น้อง ไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำเด้อ ทางช่องนี้แหละครับนี่อยู่นี่